ดราม่าสสคางดำ เอ้ยไม่ใช่ดราม่าปลาหมอคางดำที่สสณัฐชาของพรรคก้าวไกลพยายามที่จะนำเข้าไปในห้องอาหารซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของสสในทำเนียบรัฐบาลก็เกิดดราม่ากรณีที่สสณัฐชาพยายามที่จะสื่อสารต่อสังคมซึ่งอาจจะเป็นฐานเสียงของพรรคก้าวไกลว่าเห็นไหมแค่จะนำปลาหมอคางดำไปให้เพื่อนสมาชิกสสชิมแค่นี้ก็เกิดการหวงห้ามจริงๆแล้วนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าห้องอาหารสำหรับสสเนี่ยถือเป็นเอกสิทธิ์มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยอย่างสูงนะครับถ้าเกิดว่ามีคนนอกเข้าไปหรือว่านำอาหารนอกเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ก็อาจจะมีการปนเปื้อนของสารพิษหรือวันดีคืนดีอาจจะมีคนอุตริเอาสารไซยาไนด์ใส่เข้าไปให้สสรับประทานกันถ้าเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นนะครับก็จะเกิดความเสียหายอย่างมากความเสียหายแรกเลยก็คือประชาชนจะต้องเสียภาษีเพื่อไปเลือกตั้งสสใหม่ครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากกว่างบประมาณในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับสสอันนี้คือเป็นทริคที่เราจะเห็นว่าทำไมสสเนี่ยถึงได้รับการดูแลอย่างดีไม่ว่าจะเตรียมรถรับส่งรถนำขบวนชุดอารักขาไอ้รถนำขบวนไอ้ชุดรักษาความปลอดภัยที่สสพรรคก้าวไกลเขาชอบปฏิเสธอะไรอยากจะทำตัวให้ดูเป็นแบบติดดินเหมือนชวนหลีภัยที่ไปนั่งรถไฟอะไรแบบนั้นฮะอยากจะทำตัวว่าฉันเป็นคนประหยัดฉันเป็นคนที่ไม่ถือยศถือศักดิ์แต่จริงๆแล้วมันคนละมุมมองกันการดูแลความปลอดภัยของสสเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูแลสสไม่ได้เนี่ยชีวิตและทรัพย์สินของสสเนี่ยหนึ่งเลยประชาชนก็ต้องไปเสียเงินเลือกสสมาใหม่ซึ่งเสียงบประมาณหลักร้อยล้านอ่ะสองนะครับต่างชาติก็อาจจะมองว่าโอ๊ยประเทศยูนี่ไม่มีความมั่นคงเลยนะแค่สสของยูยังไม่สามารถที่จะดูแลได้แล้วถ้าไอไปเป็นตัวแทนของประเทศเข้าไปในประเทศของยูเนี่ยยูจะดูแลความปลอดภัยได้ยังไงมันก็จะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือเข้าไปอีกเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรการของการดูแลพื้นที่อย่างเช่นห้องอาหารในรัฐสภาก็ดีหรือการมีชุดรักษาความปลอดภัยให้กับสสก็ดีงบประมาณที่จัดมาเนี่ยถ้ามองว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองมันเป็นเรื่องที่มากเกินไปแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอันตรายต่อสสเงินที่จะต้องสูญเสียไปในการเลือกสสใหม่มูลค่าที่สูญเสียไปในความน่าเชื่อถือที่ต่างประเทศมองเข้ามาเนี่ยมันเสียหายมากกว่านั้นหลายร้อยหลายพันเท่านะครับเพราะงั้นเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมนะครับตำรวจรัฐสภาถึงไม่ยอมให้สสณัฐชานำปลาหมอคางดำแล้วก็ผู้ช่วยรวมถึงนักข่าวตากล้องต่างๆเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้มันเป็นกฎระเบียบซึ่งน่าจะเป็นสากลนะครับและโดยส่วนตัวผมคิดว่าสสณัฐชารู้ว่ากฎระเบียบเป็นอย่างไรแต่ว่าการที่สสณัฐชาเนี่ยจะไปใช้พื้นที่นอกรัฐสภานะครับหรือพื้นที่แถลงข่าวเอาปลาหมอคางดำตรงนี้มาแจกจ่ายให้เพื่อนสมาชิกสสเนี่ยมันก็จะดูไม่เป็นเรื่องเป็นราวสิ่งที่ผมคิดว่าสสณัฐชาต้องการก็คือ การพยายามให้มันมีเรื่องมีราวเพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากมีเรื่องมีราวก็ต้องแสดงพฤติกรรมที่มันผิดระเบียบพอแสดงพฤติกรรมที่มันผิดระเบียบปุ๊บเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาก็ต้องเข้ามาห้ามพอห้ามก็เป็นเรื่องเป็นราวสสณัฐชาเนี่ยก็จะโวยวายขึ้นมาว่าเห็นไหมเผด็จการจริงๆเลยแค่จะนำปลาหมอคางดำมาให้เพื่อนสมาชิกชิมแค่นี้ทำไมต้องเป็นเรื่องเป็นราวคนที่ไม่รู้พอฟังนิดนึงก็จะคอยตามว่าโอ้ยรัฐบาลเนี่ยเป็นอย่างที่สสณัฐชาพูดจริงๆแต่ที่ไหนได้ถ้าเรามาดูตามกฎระเบียบจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลงลึกในรายละเอียดมากกว่านั้นอย่างที่ผมพูดไปในขั้นต้นก็คือการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของสสซึ่งมีมูลค่าทั้งทางการเมืองทางภาษีคือเราไม่ได้เสียดายมนุษย์อย่างณัฐชาหรอกนะฮะจะไปกินปลาหมอติดคอตุยไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับแต่ที่เราเดือดร้อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาเงินภาษีไปคัดสรรเอาสสคนใหม่ขึ้นมาอีกเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องมีระเบียบวินัยเนาะต้องมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยอีกครั้งตัวสสณัฐชาเองก็เป็นสสนะครับมีเยาวชนมีคนในสังคมที่จับจ้องอยู่เป็นจำนวนมากเพราะงั้นสิ่งที่สสณัฐชาควรทำเป็นตัวอย่างให้กับสังคมนั่นก็คือการปฏิบัติตัวตามระเบียบวินัยอย่างน้อยที่สุดก็ระเบียบวินัยที่มันเป็นวินัยพื้นฐานอย่างเช่นระเบียบการรักษาความปลอดภัยของห้องอาหารรัฐสภานะครับก็ควรจะต้องทำตามไม่ใช่ว่าจะเล่นการเมืองกันอยู่ตลอดเวลาใช้แท็กติกในการโวยวายใช้แท็กติกที่เข้าใจว่าอ๋อฐานเสียงของตัวเองก็เป็นฐานเสียงที่ไม่ค่อยมีสมองนักพูดอะไรก็จะเชื่อหมดก็เลยมักที่จะพูดอะไรที่ไม่จริงโวยวายอะไรในเรื่องที่มันไม่มีข้อเท็จจริงเพื่อที่จะเรียกร้องเอากระแสจากสังคมเอากระแสจากฐานเสียงของตัวเองขึ้นมาก็อยากจะฝากสสคางดำเอ้ยไม่ใช่ก็อยากจะฝากปลาหมอคางดำเอ้ยไม่ใช่ก็อยากจะฝากสสณัฐชาด้วยนะครับว่าควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนและก็สังคมครับขอบคุณครับ